เพราะว่ามื้อวานนี่คุณยายก็ไปซอยจับไม้จับมือเพื่อนคนหนึ่ง เพิ่นคงจะมีข่าวดีมื้อนี้ คุณยายจะข้ามน้ำมั้งสิ คุณยายจะข้ามคนเดียว ปังๆ เด้อยายทิวนิว โอเคค่ะ คุณยายลำไพ <laughs> คุณยายลำไพกับปังที่เนี่ย คุณยายก็ถือว่าเป็นรางวัลของเพื่อนๆ นำ ถ้าบ่มีเพื่อนๆ คอยเข้ามาสนับสนุนเวลาเฮาไลฟ์เนาะจ้า เพื่อนเข้ามาหลายๆ นี่เพิ่นก็จะเปลี่ยนกันคอมเมนต์จั่งซี้เนาะ เป็นอีหยังที่สุดยอดเด้อเพื่อนๆ เป็นอีหยังที่สุดยอดต่อใจ ดีต่อใจ คุณยายขอบคุณเด้อค่ะ มื้อนี้ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า คุณยายโอเคมื้อนี้ <laughs> ดีใจ ดีใจหลาย ที่เพื่อนอย่างน้อย เข้าไปให้กำลังใจเพื่อนบ้านละ 20 นาที บ้านละ 20 นาที คือคุณยายเนี่ย สำเดือนครึ่งที่คุณยายเฮ็ดมา กำลังไปงานบุญประจำปีจ้ะ อ๋อ ขอบคุณยายทีมนิวด้วยนะคะ ค่ะ ก็จะยากแน่เนาะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ คุณอมีออน <laughs> มื้อนี้คุณยายก็มาไลฟ์ยืนยันตัวตนเนาะจ้ะ ยืนยันตัวตนนี่เนาะ คุณยายเสาสวัสดีจ้า <laughs> เพราะว่าเวลาเฮาอัดคลิปเนาะ เพื่อนๆ อัดใจเฮาที่เฮาเฮ็ดมา คุณยายแบบนี่เลยใจ แบบมื้อนั้นเป็นมื้ออีหยังที่แบบดีใจ อยากทักทายกันกับคุณยายได้เด้อ สวัสดีเพื่อนๆ รอบห้องนะคะ คุณหอมออน สวัสดีเพื่อนๆ คุณยายทิวนิวรอบห้องเด้อจ้ะ เพราะว่ามื้อวานนี่คุณยายก็ไปซอยจับไม้จับมือเพื่อนคนหนึ่ง เพิ่นคงจะมีข่าวดีมื้อนี้ เพื่อนๆ จะเข้าใจตอนทุ่มหนึ่งถึง 2 ทุ่มนะ คุณยายจะมีเพื่อนไลฟ์หลาย ค่ะ คุณอ้อย ชาตินันยาเนาะ คุณยายขอบคุณเด้อจ้ะ ค่ะแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ โอเคค่ะ คุณยายอันกะมีโฆษณาเข้าแล้วเนาะ คุณยายได้ตั้งค่าวันที่ 19 แล้วไหม อัน สวัสดีค่ะ พี่นุ้ย <laughs> เป็นจั่งใดเนาะ มื้อนี้คุณยายทิวนิวกะออกมาขอบคุณเพื่อนๆ เนาะ หมุนไปหมุนมา <laughs> หมุนไปหมุนมา บางเทื่อเพิ่นก็จะบ่ให้เฮาพ้อกัน คือคุณยายเฮ็ดมา คุณนั่นหน้าตาจั่งซี้เด้อ จัดฝากคลิปยายเพิ่นหน่อยนะจ้า โอเคค่ะ เพราะว่าอันเพื่อนๆ ที่อัน 2 ทุ่มกว่าจ้า อ๋อ โอ ของไปเจอโปรไฟล์ไผสีแดงกำลังไลฟ์อยู่ คุณยายจะเข้าไปให้กำลังใจเนาะ ถ้าโปรไฟล์ไผบ่มีสีแดง เฮาก็ไปให้ คุณพี่ชื่อหยังเนาะ คุณยายก็ไปทักทายอยู่ เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้ตั้งค่า คุณยายสวัสดีเด้อค่ะ มีคุณยายเสานำเนาะ นุจรีกลางวง ยายกะ พอดีของคุณยายกันก็อยากจะออกมาบอกเพื่อนๆ เนาะจ้ะ พอใกล้จะถึง 60,000 แล้วเฮาก็เช็คหลังบ้านดี ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนทุกคนในห้องค่ะ คุณหอมออนบอกเนาะ คุณหอมออนบอกเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ คือกัน คุณยายก็จะฝากบอกเพื่อนๆ เนาะ ฝากบอกเพื่อนๆ เวลาเฮาอัดคลิปบางสิเฮาก็ระวังคำเว้าเฮา ระวังคำเว้า แล้วก็เวลาไปโพสต์ ผ่านไปผ่านมาก็แวะทักทายกัน มาบอกเพื่อนๆเนาะ พอมาพิมพ์แล้วมันค้างทุกทีเลยค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ <laughs> อันทักโลด <laughs> สวัสดีคุณอ้อมอ้อมจ้า น้องหอมอ่อน สวัสดีคุณอ้อมอ้อมเนาะจ้ะ ทักทายกันเนาะ เพิ่นใสแจ๋วเลย แล้วก็จะบอกว่า ดูข้อมูลเชิงลึกและโฆษณา เพิ่นจะบอกว่าจั่งซี้ เพราะว่ามีรุ่นพี่ที่เพิ่นผ่านไปแล้ว ทำอะไรทานคะ คุณยายผัดผักจ้ะ ผัดผักน้ำมันหอย ผัดผักน้ำมันหอย แล้วก็จะผัดหมูนำ <laughs> มื้อนี้ออกมาขอบคุณเพื่อนๆ ถ้าบ่มีเพื่อนๆเนาะ ถ้าบ่มีเพื่อนๆทุกคน จ้า ยินดีด้วยนะคะ คุณยายค่ะ เนาะ คุณยายก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนคือกัน เทิงเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าแวะเวียนกันไปมา เพราะว่าคล้ายๆก็ดีใจคือกันที่ได้มารู้จักอันกันกับเพื่อนๆเนาะ แล้วกับคุณหอมอ่อนพร้อม เพราะว่าคุณยายจะยึดเสมอว่า เวลาเฮาไปให้กำลังใจเพื่อน สวัสดีค่ะ มื้อเช้านี่คุณยายก็เพิ่งเข้าไปตอบคอมเมนต์นั่น เพิ่นมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปคุณยาย อันเข้ามาทักทายคุณยาย ยายมาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆ น้ำใจ แรงใจ การมีปฏิสัมพันธ์ การร่วมพลังไฟ เพราะว่าอันทักทายกัน บางเทื่อคุณยายก็เพิ่งตอบคอมเมนต์มา อันตัวเอสตัวอีหยังนี่เนาะ คุณยายก็ดีใจคือกันที่ได้มารู้จักอันกันกับเพื่อนๆเนาะ แล้วกับคุณหอมอ่อนพร้อม เพราะว่าคุณยายจะยึดเสมอว่า เวลาเฮาไปให้กำลังใจเพื่อน ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เด้อเพื่อนๆ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ ขอบคุณค่ะ คุณอ้อมเพิ่นบอกยินดีด้วยค่ะ ว่าซั่น ใช่ค่ะ ขอบคุณคุณยาย เพื่อนๆบ่ลืมเนาะ อันช่องน้อยๆ บ้านน้อยๆ หลังน้อยๆ ของคุณยายทิวนิวนี่ เพื่อนๆกะเข้ามาให้กำลังใจกัน โอพีเนี่ย คุณยายก็ถือว่าเป็นรางวัลของเพื่อนๆนำ ถ้าบ่มีเพื่อนๆคอยเข้ามาสนับสนุนเวลาเฮาไลฟ์เนาะจ้า ก็จะโอเคมั้ง คุณยายว่าคงได้ตั้งค่า คุณยายก็อยากเห็นความสำเร็จของเพื่อนๆทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็เป็นการยืนยันตัวตนครึ่งชั่วโมง คุณยายยืนยันครึ่งชั่วโมง <laughs> เพราะว่าอันทำอะไรทานคะ คุณยายผัดผักจ้ะ ผัดผักน้ำมันหอย ผัดผักน้ำมันหอย แล้วก็จะผัดหมูนำ <laughs> มื้อนี้ความเป็นห่วงแหละ โดยความที่คุณยายเป็นห่วงทุกคน เพราะว่าคุณยายเห็นความพยายามเข้าไปแต่ละบ้านเนี่ย คุณยายก็บ่ได้เข้าไปซื่อๆ ไปทักทายกันเนาะเพื่อนๆ <coughs> เป็นจั่งใดเนาะ คุณอามีอ่อนถึงใดแล้วเนาะจ้ะ มาขอบคุณเนาะขอบคุณเพื่อนๆจ้าขอบคุณนะคะ <laughs> ตอนแรกเดี๋ยวคุณยายก็ไปให้กำลังใจคือเก่าเนาะแล้วก็มาไล่ยืนยันตัวตน <laughs> ยืนยันตัวตนกับเพื่อนๆแล้วก็ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพิ่นจะได้หูเนาะว่านี่เด้อคุณเทเพราะว่าเมื่อคืนนี่คุณยายทิวนิ้วเปิดเข้าไปบ่ได้เบิ่งเวลา คุณยายก็ตอบคอมเมนต์แหละจ้ะคุณยายก็จะตอบยายทิวนิ้วเพราะว่าบางเทีเพิ่นก็จะอาจเห็นในคลิปคุณยายทิวนิ้วเนาะสวัสดีค่ะไข่น้อจ้ะ <laughs> เฮาโพสเฮาสำรวจคลิปเฮานำรุ่นพี่เพิ่นบอกคุณยายมาเนาะ เวลาเฮาโพสนี่เฮาต้องสำรวจใต้คลิปเฮานำถ้าเพิ่นเขียนว่ายืนยิ้มงามมื้อนี้คุณยายก็เฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะนี่จะเป็นผัด ผักเพื่อนๆเป็นยังไงเนาะจ้ะ ใต้คลิปนี้เนาะคุณยายก็จะไปกดถูกใจแล้วก็ตอบคอมเมนต์เพื่อนแล้วคุณยายก็จะเข้าไปในหน้าโปรไฟล์เพื่อนๆเพื่อที่ว่าเข้าไปเบิ่งคลิปให้เพื่อนๆเนาะและโฆษณานำ ถ้าแบบนั้นถือว่าโอเค อันคุณยายก็จะ แล้วก็เวลาโพสต์ลงคุณยายก็จะตัวค่าแล้วใช่ไหมคะค่ะโอเคค่ะคุณยายอันก็มีโฆษณาเข้าแล้วเนาะ คุณยายได้ตั้งค่าวันที่19แล้วยายตอบแล้วก็คุณยายต้องเข้าไปโปรไฟล์เพื่อนแล้วก็เข้าไปให้กำลังใจเพื่อน ในคลิปพร้อมเพื่อที่ว่าถ้าเพื่อนเขามาหลายๆนี่เพื่อนก็จะเปลี่ยนกันคอมเมนต์จังซี่เนาะเป็นอีหยังที่สุดยอดเด้อเพื่อนๆเป็นอีหยังที่สุดยอดต่อใจดีต่อใจ เฮ็ดคอมเมนต์อยู่ในคลิปอันพ่อคนนี้คนนี้คุณยายก็กดถูกใจแล้วก็ตอบคอมเมนต์คุณยายก็จะกดเข้าไปโปรไฟล์ กดเข้าไปโปรไฟล์ทางใจเฮาที่เฮาเฮ็ดมาคุณยายแบบนี่เลยใจ แบบมือนั่นเป็นมืออีหยังที่แบบดีใจยักษ์จานค่ะ <laughs> แป๊บเดียวคุณนันหอมอ่อนแป๊บเดียว เพราะว่าคุณยายนี่ก็จะไปให้กำลังใจเพื่อนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้แต่ว่ายายทุกคนเลยจ้ะที่ให้การสนับสนุนถ้าบ่มีเพื่อนๆเนาะกับบ่มีคุณยายยืนอยู่ตรงนี้เรา60,000นะว่าพอแต่คุณยายเข้าไป อันกดเบิ่งคลิปเพิ่นถือใจอีหยังไว้แล้วที่นี่พ่อเพิ่นมาเปิดเบิ่งคลิปเพิ่นได้ <laughs> เดี๋ยวเจอกันเพื่อนๆเจอกันทุกบ้านแหละจ้ะเพราะว่าถึงคอมเมนต์ไว้แล้วคุณยายก็จะทุกบ้านเลยจ้าเห็นคุณยายไปกดคอมเมนต์ไว้เพิ่นก็จะกลับมาอีกเด้เพื่อนๆบ่แม่นว่าเพิ่นสิไปเลยเด้เวลาเพิ่นเข้ามาจ้าขอบคุณค่ะ คุณยายเฮ็ดกับข้าวนำ คุณยายก็จะ มาขอบคุณเนาะขอบคุณเพื่อนๆจ้าขอบคุณนะคะ <laughs> ตอนแรกเดี๋ยวคุณยายก็ไปให้กำลังใจคือเก่าเนาะ นี่คุณยายก็จะเฮ็ดกับข้าวนำ เฮ็ดกับข้าวไปนำแล้วก็ คุยทักเพื่อนก็เฮ็ดหยังแน่คือเพื่อนๆมาบ้านคุณยายนี่แหละ ก็จะได้ฮู้ว่าชีวิตประจำวันของคุณยายแต่ละมื้อก็มีหยังแน่เนาะลึกและโฆษณา ถ้าตัวใดบ่มีคือคุณยายเนี่ยถ้าคลิปใดที่คุณยายโพสต์ลงไป คุณยายจะเบิ่งถ่ายคลิป สวัสดีค่ะเพื่อนๆทักทายทุกคน <laughs> ทักทายทุกคน คุณยายก็ ออกมายืนยันตัวตนแล้วก็บอกเพื่อนๆว่าเฮาโพสต์เฮาสำรวจคลิปเฮานำรุ่นพี่เพิ่นบอกคุณยายมาเนาะ เวลาเฮาโพสต์นี่เฮาต้องสำรวจใต้คลิปเฮานำ ถ้าเพิ่นเขียนว่าเป็นยังไงเนาะจ้าคุณอามีออนใกล้ย่างใกล้จะถึงจุดหมายยังเนาะจ้า สวัสดีค่ะมากนะคะค่ะ คุณยายก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจ้ะถ้าบ่มีเพื่อนๆเนาะถ้าบ่มีเพื่อนๆคุณยายทิวนิ้วก็บ่ได้มาถึงจุดนี้ทักรถ <laughs> สวัสดีคุณอ้อมอ้อมจ้าน้องหอมอ่อน สวัสดีคุณอ้อมอ้อมเนาะจ้ะ ทักทายกันเนาะเพิ่นหมุนไปหมุนมา <laughs> หมุนไปหมุนมาบางเที่ยเพิ่นก็จะบ่ให้เฮาพ้อกัน